A long time ago, I must have been five, but I don't know. I used to look at the T V screen and I'd lose myself in a dream. I'd be dancing on a ballroom floor and I'd dance till I can't dance anymore. And I'd sing into a big microphone in the spotlight out on my own. And I'd be what I wanted to be on the big screen and the T V. If I'd known what I know now, then I'd sing and dance anyhow. And I'd be what I wanted to be on the big screen and the T V. Then term at school came round, and all the flames were burned right out. And there's an end to all of my dreams on the T V and the big screen. And I never thought that I'd be locked and molded to society. If I'd known what I know now, then I'd sing and dance anyhow. And I'd grow up to be what I want on the T V.
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ่มนะคะ
สวัสดีค่ะ
เกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะพามาชมวิธีการผลิตเครื่องปั้นดินเผานะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ
เดินไปชมข้างใน
สับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการปั้นนะคะ แล้วก็กรรมวิธีในการผลิตนะคะ อ่ะ
ถามได้ครับตามสบายครับ
อันนี้ปั้นยังไงอะ
อันนี้คือว่ามันมันแล้วแต่ว่าเราจะทำรูปทรงไหน อ่านี่คือว่าเรามาขัดตกแต่งให้มันเป็นรูปทรง เราก็มาขัดให้เนื้อมันเรียบเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะไปเข้าเตาเผา
ลองปั้นให้ดูหน่อย
อันนี้คือว่ามันจะเราจะต้องทำตัวนี้ครับ ปกติว่าจะต้องปั้นแต่ว่าวันนี้ต้องมาเก็บงานเก่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งและทำไม่ทัน เดี๋ยวลองปั้นให้ดู
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งนะคะ
ปั้นให้ดูไปใบหนึ่งก็ได้ทำให้ดูไปใบหนึ่ง
อันนี้จะเป็น หนึ่งใบตัวอย่างนะคะ ที่คุณลุงเขาจะลองปั้นให้เราดูเป็นตัวอย่างนะคะ ต้องใส่สมาธิอาศัย ความประณีตนิดนึงนะคะสำหรับงานแบบนี้
ดีครับ นี่ก็จะเป็นหม้อ
นี่นะคะเริ่มออกมาเป็นรูปทรงให้เราเห็นแล้วนะคะสำหรับการทำนะคะ นี่ก็คือที่ตัดออกมานะคะให้ออกมาเป็นรูปร่างในการปั้นของเรา สวยงามมากเลยนะคะนี่นะคะ
นี่ก็เป็นโอ่งเล็ก
โอ่งเล็กๆเป็นโอ่งนะคะ
ครับ
ก็ตากไว้ อันนี้ก็คือตากไว้เราแห้งใช่ไหมคะ
ก็พอแห้งแล้วเราก็ต้องมาขูดตกแต่งให้เป็นรูปทรงที่มันหลายขั้นตอน
อ๋อ เดี๋ยวเราลองเดินมาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ต่อไปนะคะเราก็จะพามาดู อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะจะเป็นการปั้นหม้อฝาหม้อนะคะ ที่เราไว้ใช้กินกันอย่างเช่นเรากินหมูจุ่มหมูกระทะตำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ได้อาศัยจากหม้อแบบนี้นี่เองนะคะ ทุกอย่างเน้นอาศัยความประณีตหมดเลยค่ะ
เราจะมาพูดถึงประวัติของเครื่องปั้นดินเผากันนะคะ ซึ่งแต่เดิมก่อนนะคะ จะมีเครื่องนวดดินหรือโม่ดิน ที่จะต้องมีกระบวนการหลายขั้นตอน ซึ่งต้องใช้ความอดทนอย่างยิ่ง เริ่มตั้งแต่ขุดดินขึ้นมากองตากแดดตากฝนไว้ประมาณ เจ็ด วันนะคะ ถ้าฝนไม่ตกจะใช้วิธีรดน้ำให้ดิน ชุ่มตลอดเวลาเรียกว่าการหมักดินค่ะ จากนั้นนะคะจะนำเข้าไปเกลี่ย แช่ในรกปั้นดินที่โรยทรายรองพื้นไว้แล้วให้สูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นใช้ควายหนึ่งตัวสลับกับคนเดินย่ำดินเพื่อเป็นการนวดดินนะคะ โดยจะผูกควายไว้กลางดงปั้นและให้เดินเป็นวงกลมวงกลมไปรอบๆค่ะ ขณะที่ควายเดินนะคะ จะต้องคอยโกยดินไม่ให้ไหลออกมานอกรัศมีที่ควายเดินค่ะ และคอยเอาน้ำรดดินเพื่อให้ดินนิ่มผสมผสานกันได้ง่าย ไม่ติดขาควายทำให้ควายเดินได้สะดวกค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ จะต้องคอยนำถังไปรองมูลควายให้อยู่ ในเนื้อดินที่จะใช้ปั้นนะคะ การย่ำดินจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน วันละ สอง ชั่วโมง จากนั้นโกยดินที่ย่ำแล้วเป็นกองไว้ มุมใดมุมหนึ่งในโรงปั้น หมั่นพรมน้ำและใช้ใบตองแห้งคลุมไว้เพื่อไม่ให้ดินแห้ง เมื่อต้องการใช้ดินก็จะใช้น้ำพรมกองดิน มุมใดมุมหนึ่งที่เปียกไว้แล้วใช้พลั่วไม้แซะดินออกเป็นแผ่นๆค่ะ แล้วก็นำไปรวมกันเป็นกองต่างหาก และเพื่อให้มีความเหนียวมากยิ่งขึ้น ต้องแบ่งดินกองไว้ต่างหาก ออกเป็นกองย่อยๆ แล้วใช้เหยียบคนเหยียบดิน นั่นให้เข้ากันและเหนียวยิ่งขึ้น โดยเหยียบกลับไปมา สองถึงสาม ครั้ง เมื่อได้ที่แล้วจึงเหยียบเป็นกองกลมแบนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สอง เมตร สูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร เอาน้ำและทรายละเอียดสาดให้ทั่ว คลุมด้วยใบตองแห้ง ผู้เหยียบดินได้เหนียว และกองดินให้เป็นรูปวงกลมสวยเหมือนดอกไม้ กลมขนาดใหญ่ถือว่าเป็นนักเหยียบดินที่มีฝีมือค่ะ
ค่ะสำหรับอันนี้นะคะคือหม้อน้ำนะคะเป็นของหรือว่าเรียกว่าสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนนทบุรีเลยนะคะ ของในสมัยนี้นะคะมาเอามาทำเป็นโคมไฟค่ะ ใช้ในการตกแต่งบ้านนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็สามารถใส่เทียนหอมเข้าไปเพื่อให้ได้กลิ่นกลิ่นหอมและรสชาติของที่เราใส่ลงไปนะคะ ส่วนใหญ่มักจะสลักเป็นลายวิจิตรนะคะ ค่ะสำหรับลักษณะของเตาที่ใช้เผาเครื่องปั้นดินเผาของชาวมอญและเกาะเกร็ดนะคะ เดิมเป็นเตาขนาดใหญ่รูปร่างแบบเตาเตาเผาชนิดนี้หลังคาเตาจะมีรูปโค้ง ชาวมอญจึงเรียกว่าเตาหลังเต่านะคะ ปัจจุบันจะใช้เตารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามอญเรียกว่าเตาจีน และใช้เตารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดประมาณหนึ่งเมตรครึ่งคูณหนึ่งเมตรครึ่งนะคะเรียกว่าเตาเผาแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงเก้า วันค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีการตากแห้งของเตาก่อนที่จะมาประดิษฐ์เป็นลายลักษณ์อักษรอีกครั้งนึงนะคะ
Oh man, this is really living.
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการที่เรานำเสนอวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผาในวันนี้นะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็ควรอนุรักษ์ศิลปศิลปวัฒนธรรมของไทยเอาไว้นะคะ แล้วก็สืบทอดกันต่อไปค่ะ
เราวันนี้นะคะ
Fascinated by the music sounds.
A long time ago, I must have.